สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 90 Min Channel นะครับผม เป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวนะครับสำหรับช่องนี้นะครับผมก็จะพาไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างริวเจอกับโมนาโกนะครับริวเล่นในบ้านตัวเองต่อด้วยราคาปอปานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อเดือน 12 ปี 2019 เป็นทางฝั่งของโมนาโกเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะไป 5-1 นะครับ จากสถิติที่เจอกันมา 10 เกมเป็นทางฝั่งของโมนาโกชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ 6 เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการของริวนะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับส่วนโมนาโกชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับถือว่าเกมการเล่นของโมนาโกดูดีขึ้นนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับผม เราไปดูเกมล่าสุดของริวกันนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองนะครับเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็เอาชนะทางฝั่งของสปาร์ตาปาร์คไป2-1นะครับ สถิติโดยรวมในบ้าน 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะเพียง 2 เกมแล้วก็เสมอ 3 เกมนะครับแต่โดยรวมแล้วไม่แพ้ใครมาแล้วประมาณ 9 เกมติดนะครับสำหรับ ริวนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนนัดหน้านะครับทางฝั่งของริวนะครับผมจะต้องไปเยือนเซลติกนะครับเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดสุดท้ายนะครับ ไปดูทางฝั่งของโมนาโกกันบ้างนะครับซึ่ง 4 เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดเลยนะครับ เกมที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเนี่ยก็เอาชนะทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้3-2นะครับก็ถือว่านะครับพลิกความคาดหมายนะครับทุกๆ ครั้งที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยโมนาโกเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนเละเลยนะครับ เกมนอกบ้านของโมนาโกนะครับผมก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะ 2 แพ้ 3 นะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับสำหรับโมนาโกเนี่ยกับการไปเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พักหลังมาก็เริ่มจะไว้ใจได้พอสมควรนะครับ นัดหน้านะครับ โมนาโกนะครับจะไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผม ส่วนตัวผู้เล่นนะผมจะใช้ตัวหลักๆเลยเหมือนเดิมนะครับทั้ง 2 ทีมนะครับแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย โมนาโกเนี่ย มีผู้เล่นนะที่ ดูดีกว่าทางฝั่งของริวอยู่พอสมควรนะเพราะว่า ริวเนี่ยเล่นนะครับเล่น หลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่าเกมในลีกเนี่ย ค่อนข้างที่จะถี่นะครับนักเตะอาจจะล้าก็เป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะพัก 3 วัน 4 วันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทางโมนาโกเนี่ยได้พักเยอะกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้โมนาโกเนี่ย สดกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางกันนะครับผม เจ้าบ้านอย่างริวนะเตะไปแล้ว 12 เกมชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 1 มีอยู่ 23 แต้มอยู่อันดับ 3 ของตาราง ส่วนโมนาโกนะครับเตะไปแล้ว 12 เกมเช่นกันชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 23 แต้มของตาราง ซึ่ง แต้มเท่ากันนะครับแต่ อ๋อมีอยู่ 23 แต้มนะโมนาโกนะเท่ากับริวนะครับแต่โมนาโกอยู่อันดับ 5 นะครับผมอันดับต่างกันนะครับผมแต่ว่าคะแนนเท่ากันแต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าโมนาโกเนี่ยแพ้เยอะไปหน่อยนะครับแต่ส่วน ริวก็เสมอเยอะไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นผลดีถ้าวันนี้เสมอ ก็ โดนหารไปสำหรับริวนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าโมนาโกไปเยือนไม่น่าแพ้นะครับสามารถเก็บแต้มกลับมาได้แน่นอนนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนไป โมนาโกโชว์สเต็ปนะครับ ส่วนสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆวันนะครับผมโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ